ท่านนายกอนุทินนะยกเลิกปฏิญญา สันติภาพไทยกัมพูชาที่เพิ่งไป เซ็นสัญญามาโดยมีพ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยนะฮะเป็นพยานเป็นตัวกลาง แล้วก็มีนายกอานันต์อันวาอิบราฮิมอะไรเนี่ย <laughs> เพราะว่าเหตุเพราะว่าเมื่อวานมีขาที่เจ็ด นะเราสูญเสียขาที่เจ็ดไปนะฮะ ทีแรกบอกว่าอย่าให้มีขาที่เจ็ดก็มีขาที่เจ็ดแล้วตอนนี้อย่าให้มีขาที่แปดอีกหรือไม่นะ นายกไปเยี่ยมให้กำลังใจเมื่อวานนะครับแล้วก็หลั่งน้ำตานะฮะคือคนเห็นมันก็สะเทือนใจอะนะ นะครับแต่กัมพูชามันบอกว่าน้ำตาจระเข้ นายกก็เลยบอกว่ามึงระวังจระเข้จะงับมึงนะ นะฮะ ท่านนายกก็เลยบอกว่าพร้อมแล้วเตรียมกำลังทหารด้วย สแตนบายเครื่องบินรบนะครับไม่หวั่นทำแบบว่า ตั้งกำแพงภาษีบอกว่า คือกูไม่ง้อมึงอ่ะนายกนี่แข็งก้าวมากเลยนะครับตอนนี้คือ เห็นแล้วคงทนไม่ไหวนะครับคือเห็นแล้วคงทนไม่ไหวอ่ะนะแล้วก็คงบอกว่า คือนายกบอกงี้ครับ ไม่หวั่นภาษีประกาศลั่น do it my way ไม่ยอมให้ใครก้าวล่วงอธิปไตย ก็คืออย่าเสือกต่อไปนี้มึงอย่ามาเสือกมึงจะขึ้นถ้ามึงไม่ค้าขายกูกูไม่ค้าขายกับมึงอเมริกากูค้าขายคนอื่นก็ได้ถูกต้อง ต้องเป็นอย่างนี้สุดยอดครับท่าน อันนี้ผมเชียร์ คือท่านจะค้าขายใครก็ได้ครับประเทศไทยเราแม่งแผ่นดินทอง ประเทศเราเนี่ยแม่งแผ่นดินทองค้าขายกับใครก็ได้ใครๆก็อยากได้ของเดี๋ยวมันก็บินมาซื้อกันเอง เดี๋ยวมันก็บินมาซื้อกันเองมันอยากได้อะของของเรามีเยอะ ให้มันรู้ไปว่าของของเราจะขายใครไม่ได้เขาอยากได้กันทั้งโลกเพียงแต่มันไม่มีคนเอาไปขาย ข้าวเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยส่งออกยากๆเนี่ยเพราะมันมีอยู่แค่สี่ห้าบริษัทที่มันที่มันเป็นตัวตัวกลางขาออกเนี่ยขาออกจากประเทศต้องไปผ่านในสามสี่บริษัทนี้แก้ตรงนั้นก็จบแล้วใครก็อยากมาซื้อ จีนแม่งบินมาซื้อเห็นไหมทุเรียนมาไลฟ์สดขายหน้าสวนเลยเห็นไหมมันขายได้มันมันเป็นร้อยร้อยล้าน ใครๆก็อยากได้บ้านมันไม่พอกิน บ้านมันปลูกกันเองไม่พอกินมันต้องซื้อมันต้องนำเข้า นะแล้วของดีๆมันอยู่ที่ประเทศเราครับ ข้าวเราไม่เหมือนใครผลไม้ของเราไม่เหมือนใคร นะครับ กัมพูชาที่ว่าใกล้ๆเรายังทำได้ยังทำรสชาติได้ไม่เท่าเรา ก็เหมือนของญี่ปุ่นนะครับ ทำไมของญี่ปุ่นทุกอย่างดีหมด นะครับเพราะว่าแผ่นดินมันเป็นแผ่นดินทองปลูกอะไรมันก็ดีไปหมด นะครับกลับมาสนับสนุนคนในบ้านเราครับให้ทำแต่ของดีๆเดี๋ยวมันก็มีคนมาซื้อครับขายใครใครก็อยากซื้อของดีๆเหมือนของญี่ปุ่นน่ะ ไอ้เหี้ยใครๆไปก็อยากซื้อแต่การที่นายกประกาศอย่างนี้ครับ นะแข็งก้าวยกเลิกปฏิญญาสันติภาพแล้วไม่สนกัมพูชาเจรจาใหม่ไม่หวั่นภาษี ไทยมีศักยภาพพร้อมหาตลาดใหม่โอ้โห สุดยอด ได้ใจได้ใจเอาใจ Riff X ไปเลย <laughs> เอาใจ Riff x ไปเลยครับท่านนายก จัดมันครับและล่าสุดเนี่ยเมื่อวันเนี่ยนะเขาบอกว่าได้ยินเสียงแถวแถว แถวแถวชายแดนเสียงเสียงเสียงปืน แล้วก็ทำมีคลิปคนกัมพูชาเนี่ยอุ้มคนเจ็บหาม ไม่เห็นมีเลือดสักหยด แม่งการละครไอ้พวกเหี้ยเนี่ย อะไรก็อะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นเป็นเป็นก็เรียกว่าเป็นแผนของไอ้ไอ้สองพ่อลูกคุณเนี่ยนะตอแหลทั้งนั้น นะจัดแม่งให้หนักครับท่านครับ ถ้าท่านทำนะผมจะบอกให้สมัยหน้าท่านได้แน่นอนนะ ถ้าท่านลุยนะปิดด่านแม่งให้หมดไม่นำเข้าไม่ส่งออก มึงจะดูดิมึงจะอยู่ได้ไหม มึงให้จีนมาช่วยมึงเดี๋ยวถูกป่ะมึงให้จีนมาอุ้มมึงเซ เออมึงส่งออกไปจีนสิมึงก็ไม่ต้องมาส่งออกให้กู นะไอ้พวกพ่อค้าไทยที่ไปซื้อของนู่นน่ะ มึงขาดทุนไปก่อน มึงมึงมึงขาดดุลไปก่อนเพราะว่าประเทศชาติสำคัญกว่าพวกมึง ไอ้ในขณะที่ชายแดนปิดมึงยังลักลักลอบนำเข้าสินค้าทางการเกษตร ลักลอบนำเข้าขยะอุตสาหกรรมยางรถยนต์เก่า พวกมึง หยุดก่อนเอาประเทศชาติมาก่อนพวกมึงอ่ะ พวกมึงอ่ะต่างหากที่ไม่สำคัญประเทศชาติสำคัญ นะครับแล้วพวกมึงอ่ะทำลายชาติขายชาติไอ้พวกที่ส่งของไปขายกัมพูชาเนี่ยในระหว่างที่เขาลบลบกันอยู่เนี่ยนะครับมึงมึงเขากดดันกันอยู่แต่มึงเสือกส่งของไปให้เขาแดก นะไปค้าขายเขาโดยที่เห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวพวกมึงหยุดก่อน นะครับเอาเรื่องของประเทศชาติก่อนลุยแม่งครับให้จบ ให้จบในม้วนเดียวท่านเนี่ยตอนนี้ท่านก็ถือว่าเป็นแม่ทัพคนหนึ่งนะ นายกรัฐมนตรีคือแม่ทัพใหญ่คนหนึ่งนะท่านต้องตัดสินใจเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวครับ จัดแม่งให้หนักครับ มันเป็นประเทศเล็กๆนะอย่าหือ คือเราไม่เคยไปลุกรานเขาก่อนมีแต่ช่วยเขานะครับ มีแต่ช่วยมีแต่ให้นะครับ ประชาชนพี่น้องชาวกัมพูชาก็มาทำงานในบ้านเราเยอะอยู่กันมานานแล้วก็อยู่กันดีๆปัญหาไม่ได้เกิดจากเขาเรียกว่าประชาชนของเขาปัญหามันเกิดจากผู้นำชั่วๆของมัน ผู้นำชั่วๆนี่ต้องเอาให้เป็นผมผม ผมไปทิ้ง ส่งฝูงคลิปเพ่นไปทิ้งไข่ที่บ้านมันแม่ง เอาจุดศูนย์กลางของมันนะเอาให้จบๆนะเอาให้แบบหัวซุกหัวซุนไปเลย เรามีของ รีบทำก่อนที่จีนจะมาอุ้มมัน รีบทำก่อนที่จีนเนี่ยจะมา จะมาช่วยมัน นะรีบทำซะก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบครับท่าน